พร้อมเลยรับเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นนะครับฝากตอนพี่น้องเนาะเวลาอีกเง่าไกลนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกหรือว่าที่กำลังเดินทางมาฮอดก็ดีนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับอย่างด้านบริเวณด้านในลานเพลิงแห่งนี้ตลาดสมาร์ทแลนด์ปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกน้ำใจพี่น้องนะครับสละเวลานะครับวันนี้มารับเบิ่งรับชมผลงานการแสดงของลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ครับและในช่วงนี้ขอจูงอันสูงเกียรติพี่น้องแฟนๆทุกท่านมาพบกับพระเอกยอดกตัญญูผู้น้องมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆครับ นี่คือคุณเอ๊ะภักดีผลล้ำมอบความสุขกับพี่น้องช่วงนี้ครับ ลำเนิงอีสาน
ได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง ข้ามภูผา มาหึง หึง ฟังเสียงฝนสะอื้น ฟังเสียงลมผ่านดู ฟังเสียงสู้ ห้องสั่ง แฟน ห้องสั่งแฟน ละนาง สวัสดีครับ แดนแผ่นดินอีสานอยู่ยังยืนนานแต่การก่อนมาแม่โค้งกอดแฟนไทยเฮาตูค่อยตูเจ้าลุงป้านาอา ลิ้นเขื่อนเหนืออันว่าเกลือเหือนใต้พึ่งป่าอาศัยละข้าวน้ำสามปลาข้าวน้ำละข้าวน้ำสามปลา มวนซืนโฮเซลแม่นแล้วอีสานถึงดินกันดารแห้งโหยโรยราแต่ใจของคนบ่มนบ่มองตุ่มอายตุ่มน้องที่ลึกถึงหาน้ำอกน้ำใจและแขกไปไทยมาตอนรับเหมือนว่าเป็นพี่น้องสุ่มแซพี่น้องละพี่น้องสุ่มแซ จากเทือกเขาไกลไหลมาบ่สูญคือสายน้ำมูลบ่เคยเหือดแห้งน้ำชีน้ำเปล่าน้ำพองน้ เลยน้ำกำแม่เอ๋ยชุ่มเย็นทุกแห่งเสียงแคนเสียงซอละอ่อนออยอิงอ้อยอ้อยอิงสมอยฟังแล้วมีแหงดอกคูณดอกจานละบานเบ่งยวดเย้าและดอกกาสะเลาและดอกชาสะแบงบ้านเฮาเมืองเฮา แต่เก่าแต่ก่อนเป็นตาอ่อนซ้อนอยู่ดีมีแหงโอ้ยแต่มาบัดนี้ปนจีกันหลายข้าวของวัวควายละบ่ได้ไปจากแหลงเป็นจังได้น้อยอีพ่ออีแม่หากินล่อแร่ละขาดข้าวขาดแกงเสียงลำกับบ่แน่นเสียงแคนกับบ่หวานลำนำอีสานละแห้งโหยโรยแรงฟังเสียงเพลงนี้จงอยู่ดีมีแหงชื่นบานทุกแห่งเถิดพี่น้องหมู่เฮาพี่น้องละพี่น้องหมู่เฮา พี่น้องละพี่น้องหมู่เฮา ครับมาสนุกกันต่อครับเฮ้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 ชา ขอเสียงคนอีสานหน่อยเร็ว คนอีสานจงเจริญเฮ้เฮ้เฮ้ จากไปเมื่อเดือนกุมภาเกี่ยวจากบ้านนา อำลาบ้านทองลาลับก็เห็นกับน้ออนงหลอกให้อ้ายงงรอท่าจนจอยให้อ้ายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ มิดจอยเลยบ่เห็นออกไงพี่ยืนห่วงให้คืนมาสาเที่ยวเออ อุ้ยหนอนายหนอนายใช่ตอนเสียงบอลพนาเป็นเวลาได้เดือนเกินมาหลายมือคือเป็นข้าได้หนีหน้านี่ให้คือเป็นข้าได้หนีหน้านี่ให้นี่ไกลจากบ้านนานมือบ่มือไอ้เอื้อเฟื้อคิดว่าสงสารข่อยว่าเธอกลับส่งมาทั้งปีตัวผู้มีมาเต็มที่เบิดทาตัวผู้มีมาเต็มที่เบิดทาเขาจะบอกขึ้นมาให้ก็จะมุดบอกกันและตายถิ่นบ่เหลือเห็นเธอหน้าคิดว่าสงสารข่อยว่าเธอกลับส่งมาทั้งบ้านนั่งในมือที่เธอหนีไปเที่ยวนั่งในมือที่เธอหนีไปเที่ยวสวนนกแก้วน้ำตะกุนตุ่มมือและดินมือบ่ปานออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงนี่ละกินกดส้มเป็นสอยซ่อมออกมา ใบสีหน้าพุทธาปิดข้างหนึ่งใบสีหน้าพุทธาปิดข้างหนึ่งไว้ว่าสีตึงๆเอกลักษณ์บอกไว้และจำได้ไงดีบ่ได้เขียวเกิดมาในชาตินี้ชาตินี้สิมาอยู่ไปโดดที่ขอลาคนอยู่บนเทิงฟ้า ก มาสะดือเขียวดือที่ต้องการดื้อให้คืนมา พี่คือเขียวนามสกุลที่มีหอยดำเหมือนหมีระดันซึ้งตรึงใจ ไอ้ว่าน้องกี่หายสำหรับอ้ายก็เคยหลายตัวเดิมรักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อเอิ้นหาจนเสียงเหลือน้องได้ยินเด้อบอกคืนมา อายสลาพี่เพียงเงินตาเรื่องของมันเม็ดลอย บ่ได้เขียวมาเป็นแม่ประคำน้อยชีวิตคอยต้องมอยแล้วแม่นตาย เส้นเมาเสียงเราไปส่งแค่มันเมาเสียงเราไปส่งให้น้องกลับขึ้นทงขึ้นมาบางอายหมายมันหักกันเขียวตะนั้นเป็นหนึ่งในใจบ่มีไผมาป้านซ้ำเขียวคนนี้ เจ้าผู้ดีนอแฟนอายนอแฟนอาย
เสียงผู้ให้การต้อนรับหัวหน้าผู้นำทีมงานพี่น้องคร
ครัับขอบคุณแล้วนะครับรอยยิ้มและเสียงปรบมือรางวัลนำใจที่มอบให้ก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีพี่น้องผู้มีพระคุณครับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ทุกคนนะครับที่เสียสละเวลามาแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ในมื้อนี้โอ้ห่างเหินกันโดนพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะสำหรับตลาดของเฮานะครับมาปีนี้ก็ได้รับความอบอุ่นได้รับการต้อนรับจากพี่จากน้องเป็นอย่างดีต้องขอบคุณหลายๆครับที่พี่น้องเสียสละเวลาเวลาพักผ่อนเวลาอยู่ครอบครัวมาให้แรงเชียร์แรงใจกับระเบียบวาทศิลป์ในมื้อนี้นะครับครับกามื้ออื่นก็เป็นวันหยุดอยู่เนาะมื้ออื่นเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับจังได๋ก็อยู่ให้แรงเชียร์แรงใจกับระเบียบวาทศิลป์ก็ว่าเลิกลาจากกันไปเด้อพี่น้องเด้อ
บ ขอบคุณหลายๆกำลังแรงใจจากพี่จากน้องครับทั้งใต้ฮอนคือทั้งทั้งบ่นอ ผู้ใดฮอนยกมือขึ้น สิพาไปเล่นน้ำทะเลรอบเดึก <laughs> อากาศร้อนนะครับแต่ว่าหลายมือแล้วล่ะพี่น้องครับป้าขอบคุณแม่ๆจากจันทบุรีด้วยนะครับวันนี้ไม่แรงใจนะครับ
ใครใครอยู่มือนี่มันตกก้อนตกก้อนเหล่นนะพี่น้องเนาะแต่มาตกย่ำเหล่นโอ้คือสิปันผุนบังไฟ <laughs> แต่ว่าจะได้ก็ตามสร้างนะครับพี่น้องก็ มักมวนอยู่แล้วครับมื้อนี้ตั้งอกตั้งใจมาให้แรงเชียร์แรงใจกับระเบียบวาทศิลป์นะครับถ้าว่าหมองใดผิดพลาดประการใดนะครับขาดตกบกพร่องหมองใดผมเอกภักดีผู้นำทีมงานก็ต้องขอกราบประทานไว้ณโอกาสนี้อาจังใดมื้อนี้พี่น้องก็ตั้งอกตั้งใจมามวนแล้วเฮาก็มวนในเต็มที่ก็แล้วกันนะครับว่าจังใดก็มื้ออื่นก็เป็นวันหยุดพี่น้องที่สิได้พักผ่อนพี่น้องสิได้ใช้เงินกันแล้ว
ครับพี่น้องครับเอามวนซื้อกันเต็มที่มื้อนี้เวลาอีกยาวไก่ยุพอมื้อนี้นะครับพี่น้องสิได้เบิ่งล่ำเบาต่อก่อนน้ำนะครับมื้อนี้เนาะ
ครับผม
เอาจัดให้พี่น้องได้มวนซื้อกันเต็มที่แล้วเนาะ
ครับ
โดนๆได้มายามพี่น้องเอาช่วงนี้มวนซื้อกับหัวหน้าผู้นำทีมงานพาพี่น้องมวนซื้ออีกจังยกกันแล้วกันครับ
มาเด้อผู้ใดมักฟ้อนมักยอดมักตึมตึมตับตับเข้ามาหน้าตู้ลำโพงเด้อ พิเศษสำหรับผู้ลอยเมียมาเที่ยว คนรอพี่บ้างจะหาทางแวะ ไป วันนี้ใครคิดว่าตัวเองโสดขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว
โอ้ยพี่หวัดคิดว่าคุณตีพ่อได้เนี่ย
เอาเทั้งห้องเทั้งเดี๋ยวหลังนี่เลย
คนโสดยกมือสูงสูง มาเที่ยววันนี้จงภูมิใจในความโสดนะครับ
สิเป็นภูมิใจเห็นหนังก็มีผู้เอา
คนโสดคืนนี้ไม่ใช่ไม่มีใครเอานะครับ แต่อยากบอกว่าคนโสดคืนนี้จะเอากับใครก็ได้ อันนี้ก็สวย
ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบปล่อยสิลงบ้าง รอบ่นานเด้อน้อง เมียเผลอเจอกันไหมห้ามเอ่ย ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แม่นดังกันเด้น้อง คนงาม เอ้ย เอาก่อน
วันซื้อกันช่วงนี้กับหัวหน้าเอพักดีพาพี่น้องฟอดกันแล้วกันครับ
เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาซ้ำไว้เจอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยา ไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ
เฮ้ฮับชา
เป็นยังไงพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นยังไงพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยป่าเคยปล่อยอดใจคอยคอยเวลาพี่บางทางน้องยังเอาไปได้เจ้าคนแค่สองคนนักกันมานะโด บ่มีรอยดาว ยอมเสียสาวให้ไม่แก่ไกลทั้งพี่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้ว ยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมว ชื่นชมแล้วรถรักไม่จางสางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูก รักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มา ขอบคุณมาดามแบงค์ครับ ฝากขึ้นเบอร์เผื่อไปไหนเราฝากขึ้นเบอร์เผื่อไปไหนเราเราเมื่อเอ่ยซื้อเจ้าจะมีให้เมื่อทำป้อนห้ามใจพี่เศร้าคิดผู้เอาต้องผิดแต่ลืมบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมาน ยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ เอ๊ะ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  ผู้ใดบ่ป่าแต่สิหาตื้มขอเสียงดังๆได้เร็ว
เอาโลดตื้มเอาพี่น้อง เจ้าเจ้าไป
เป็นจังไดถือว่าเป็นเมียอายเป็นจังไดถือว่าเป็นเมียอายบ่ไม่พังบ่ปล่อยโอ้ตัวเนื้อบ่หน่อยเห็นใจอายเลยน้องพี่ก็รอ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 พี่ก็รอแต่ต่อบ่ให้ลงว่ากัน คิดถึงตาหวานถูกแฟนโซ
อีกหนึ่งงานก่อนเริ่มในช่วงนี้มอบความสุขกับพี่น้องครับ
ขอ
สะอื้นอวยพร
ขอเสียงคนอกหักแน่เร็ว โอ้ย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 
เสียง
โอ้ยหนอนายหนอนายเสียงก็น้องโฮเซลกันมวนเสียงก็น้องโฮเซลกันมวนขบวนอื่นงานเจ้าเต็งดองเห็นแต่น้องเข้าคู่เคียงกันทั้งสัมพันธ์ทั้งรักพี่ลงเพียงนี้สุขีมันสัมพันธ์น้องแก่ในสายแน่นจะอยู่สู้เจ้าบ่มีส่วนว่าพี่สุขีทรมานนางมาหันหัวใจเหงาในทนเอาเพียงมาเบาคำขวัญน้องสั่งไว้พังคำมังในงานนางคนมีแต่ว่าพี่มาผิดที่ทนเห็นสติเป็นเดียวต้องเขียนในความใจไว้เลยไม่มันเหลือใจกลมกลืนเสียซื่นจากกายไว้พรให้ส่งไปขอจะได้ฝากส่งถึงนางพ่อทั้งเต้าโศกปีกใต้ลมฟางสุขเถิดนวลปรางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักไม่เธอเอ่ยมีเสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนาสาบเชยตกเป็นเฉลยแอบมา ร้องรำพันสุดยาบันเมื่อเห็นเขานั่งผูกคอต่อแขนโอ้หนอแฟนคงสุดแสนโดดดื่มรู้ไหมหนอว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นแทนคำชโย
เก็บเสียง
เสียงเขาโห่ว่ามาเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้ยมาปอดเอาบุญน้ำกัน
เสียงเขาโห่ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า น้ำสังที่เขาหลังให้กันดาพี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นางเออ เออเออจงไปสู่เกิดเอยจงสุขีเถิดนาง ทั้งตัวไอ้มันพ่อตาจับตึงทั้งตัวไอ้มันพ่อตาจับตึงยืนจะน้ำมองไงหัวใจติดสันสายโศกวิไลมีแต่พี่หวังวิมานพังไปหาจากคนบ่มีใดถึงจังได้ก็ได้ทนอดกันเพราะหันไปห่วงกับร่วมกินที่ส่วนของควรน้องผู้เดียวรักจะเบี้ยวแห่งเหี่ยวเอาเขาของผู้มาที่หลังอยากอยากใจนั่งมูเอาเด้อสู้พี่ขอเป็นทางผ่านเอาเด้อสู้พี่ขอเป็นทางผ่านในสำราญจะน้องพี่ขอหอมสองคอนเสียงร้อนจากพี่คนจริงก่อนยิ่งคนสวยได้อวยเสียงมาออมโชคดีนะบังอ่อนผู้ร่วมหมอนที่เธอหวังขอให้รักของน้องจงจีรังเสียงจากผู้วิบังสะอื้นสั่งจงฟังทีเจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องจำสวงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขีว่าผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้บุญไม่มีข้อนี้จากใจใจดวงน้อยเป็นน้อยทั้งบานใจดวงน้อยเป็นน้อยทั้งบานแล้วก็หวังจะจำเราความเจ้ากลับคืนมาสะอื้นมันก็สวงดวงใจของพี่ไผ่เขาหักเป็นคู่ข้องเงาแทน
สายดาว
เอินบ่แล นอทางอายนอทางอายเอ
อีกหนึ่งงานก็รับช่วงนี้ครับลาสาวหนองคาย
โอ้น้องคายเสียดายต้องขอมลา จากวันนาเมืองน้องคาริมฝั่งแม่โขงสาวสวยแต่ใจไม่มั่นคง เหมือนน้ำโขงไหลลงซอฝั่งสวนยางบุญน้อยเหลือเจ้าไม่เชื่อน้ำคำคนเมืองน้ำดำจนหรือไรไม่ปรารถนา ขอไว้พรให้เจ้าสู่ประตูวิวาห์ส่วนพี่กลั้นน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำวา
เชิญเชิญเชิญพี่น้องหนองคายส่งเสียง เอาพิเศษเด้อพิเศษเด้อ
ข้าวมีหนามีตาจึงมีไปดีแต่น้องและเกี่ยวของอย่าพานบ้านไหลมือเพื่อเปิดรอละแฟนบ้านไหลแสนเมื่อเปิดไว้เพื่อเจ้านึกคนเสากระสินน้ำฟ้าปวดเหล่าเรือที่มาลูกไอ้ตนีเสียเงินขังสังลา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  แล้วลาคนเคยรักกัน เคยจำนั้นเสียงอ่อนอ่อนหูระบายความทุกข์กับเรา เคยหอมแก้มกับเราบัดนี้สู่เขาหัวใจเราก็ยอมหมดสู่ ริมฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่ เดินเป็นคู่พี่กับน้องมองสวนยางไว้ได้ลาไปย่ำก็แพงกอดน้องในบ่อนะแค้นเขาแค่สอละบอดเราอิงลอย เสียงย้อยอ่อนอ่อนก็สอบก้นหัวจะน้อยจะห่วงเขาหรือไม่บัดปีไกลขึ้นตายซะแล้วจะกลับเมืองแก้วแก่ประเทศฝรั่งยังอดีตอยู่ไปคือดำดังฝัน จะพันรับเรือจะเลือนลำลา ต่อไปนี้นะเหมือนดังฟ้าที่ขาดลุนดาว หอบความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่าคืนอยู่ยิ่งปวดร้าวสาวน้องคายใจดำ เอาท้ายรถอันไปให้สารกลาง ฟ้าร้องกลางฝนก็ตกลำกลำถิ่นนี้เคยมาอยู่เป็นประจำ วันนี้มาชอกช้ำบกมือสั่นฝั่งโค้งสวนยาง น้ำฝนมันแนมหนาทั้งน้ำตาของนายไหลเติมน้ำบนสายฝนมันเคยใจเอ่ยแห่งพระบงโบกมือส่งหน้าสาวน้องค่ายฮักแทบตายจะคือถิ่มปีได้ มันแสนเจ็บใจ เด้ น้อง
ขอเสียงคนคิดฮอดอีสานบ้านเฮาได้แล้ว เอาไปเที่ยวแหนมดอกจานอีสานบ้านเฮาพี่น้องไปดีครับ ดอกจานบานแล้วตัวทองนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนคือทอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายพี่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญาอยู่ข้างกองโคนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปใส่นอนนวลน้องลา เจ้าบอกมาสัญญาเพิ่มเติม ดอกจานบานกลางทุ่งเดิม ที่เราเคยเริ่มสบตาสัมพันธ์ ขอบคุณไม่นำใจนะครับพี่ชายขอบคุณมากๆครับ เอาเจ้า รับมันให้หัวใจคนเก่ารับมันให้หัวใจคนเก่าเลยมาหนังสองสอแล้วค่อยเจ้าอยู่นะยกกินฟ้ากินฟ้าเดียนเป็นปีหัวใจเคยลงทุนบ่หมุนมีไปใดเฮ็ดจังใดหัวใจห้อยแหงเฮ็ดจังใดหัวใจห้อยแหงเป็นดอกจานสีแดงย้ำเสาย้ำคำคิดถึงคำไปบอกละของเจ้าสุย้ำเจ้าต้องย้ำมาขึ้นทางจึงบอกเก็บดอกจานเป็นพวงมาใส่มือของอาย มอบดอกไม้หัวใจซึ้งกัน เก็บดอกจานมันในสัญญา จักรจันทร์เลไรร้องมาไว้น้อยกลางนาจงเป็นพยา คำหวานคือรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจานพี่มารำพันเดียวใดไร้แฟนจะดอกจานไปบ้านกลางทุ่งไปบ้านในกรุงเสียแล้วละนอ กลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอทิ้งคนมอสอรอค้าง กลางนา ชับชับ เที่ยวมาทาละสัญญาหมองเก่ายังไปทาละสัญญาหมองเก่าเห็นผู้สาวละบานละไปนั่นก็สนหนีบ่พ้นของเก่าเขาหักกันเขาหักกับนางว่าต่างในใจยา เอาหวานใจไปให้ใครเขาครองไปให้ทุ่งทองมามองเป็นทุ่งแลงถึงยามดอกจันสีแดงใจแสลงแกล้งทรมานเอาสายดาว ไพวันละลายมีหมดหวานไพวันหลายมีหมดหวานดอกจานบานแล้วกะลนคือคนหักแล้วกะหายอากาศบอกใส่คอแคนจะรอเทนเอาเป็นทางผ่านอดีตรักต้นจาน สังหารอาย ขอบคุณทุกความประทับใจจากพี่น้องครับ ยาวไป สวยๆเจ้าของและพี่น้องครับ
โอ้เหงื่อเหงื่อออกงานอยู่ตัวหลัง
ไม่พอ
โอ้ไม่ได้เอาอีดีพี่น้องครับ
ครับเห็นพี่น้องมวลทีมงานเราเป็นสิ่งที่มีความสุขนะครับ ผมจะได้กับขอพี่น้องอ่าตักตวงความสุขในวันหยุดในวันพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับความทุกข์ความอ่าเครียดทิมไปมองอื่นมื้อนี้เฮามาหาความสุขอย่างเดียวนะครับจังไดก็ขอให้พี่น้องมีความสุขในการนั่งฟังร่ำศิลปะพื้นบ้านอีสานของเฮามื้อนี้ไปจนถึงวินาทีสุดท้าย
ครับ ครับ
ขอบคุณขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจขอบคุณขอบคุณบัตรทุกใบที่พี่น้องซื้อเข้ามานะครับผมและขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกบาททุกตังค์ที่มอบให้ผมและลูกๆศิลปินสุขุสุขคนนะครับขอให้เงินที่พี่น้องให้มาในครั้งนี้จงกลับคืนหาพี่หาน้องร้อยเท่าพันเท่าเด้อแล้วก็ขออ่าปีใหม่ไทยถึงปีนี้ก็ถือว่าเมื่อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของเดือนเมษาเนาะ
ครับ แมนพ่อ
ครับก็ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยนะครับก็ขอทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงมาปกปักรักษาคุ้มครองให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขสุขผู้สุขคนประกอบธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาให้กินบ่ไหวใส่บ่เบิดถึงอนาคตและปัจจุบันสำหรับตรงนี้ขอกล่าวมาขอบคุณและสวัสดีคร
เสียงปรบัมือกับหัวหน้าเอภักดีพี่น้องครับ
บ